การสร้างพื้นผิวบนรูปวัตถุนะครับ เราก็จะมาใช้เครื่องมือ rectangle นะครับ ลากเป็นรูป สี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ push pull นะครับ ใช้ดัน ลากขึ้นข้างบนนะครับ ให้ได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ สัดส่วนที่เราต้องการนะครับ เช่น rectangle เป็นรูปสี่เหลี่ยม polygon นะครับ รูปหกเหลี่ยมเงี้ยครับ เครื่องมือ arc นะครับประมาณนั้นครับผม แล้วก็ใช้เครื่องมือ push pull นะครับ มาเลื่อน วัตถุของเรา เพื่อลากขึ้นครับ ให้ได้รูปทรงนี้ครับนี่ครับ นี่คือการเพิ่ม พื้นผิววัตถุ นะครับ